สวัสดีครับ อยู่กับช่อง อาร์ต เชลเเนล นะครับ วันนี้เราก็จะมาแจก mod Honda Jazz นี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่สี ออกเหลืองๆแสดๆนะครับ นี่คันนี้เลย แม็กนี่ก็จะเป็นสีแบบ เขาเรียกว่า อะไรนะ อ๋อ สีเทา สีเทาแบบ สว่างสว่างหน่อยอะ กระจกใส อันนี้จะเป็นแจ๊สรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายใน ผมขอปรับ นี่ครับภายในพวงมาลัยซิ่งด้วยนะครับ นี่ ทิฟฟี่ตรงนี้นะ นี่กระจกตรงนี้มองเห็น ด้านซ้ายด้านขวาก็เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขับเลย เสียงท่อก็ อาจจะดังนิดนึง ไปซิ่งกันเลยครับ นี่ เท่มากนะ ผมชอบอยู่นะ ใครอยากได้ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ มันรถเก๋งคันนี้แหละ ท่อไทเทนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติด ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขับ ผมขับแล้วผมก็ชอบอยู่นะ ขับสนุก ตรงนี้มีเหล็กข้างท้ายด้วยมองเห็น ลืมบอกไป ฟังก์ชันไม่มีก็ขออภัย แต่ประตูเปิดได้เหมือนเดิม สี่ประตู เช่นเคย เหยียบ ผมขอเหยียบหน่อย เผื่อมันจะซิ่ง เออ มันก็ซิ่งอยู่แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวดูดูดู มอไซค์ทำไมเอียงอย่างงี้เมื่อกี้ใคร ถ้าใครอ่ะเอาเอาตัดหน้าเฉย จะบอกว่าถ้าใครไม่เห็นลองย้อนไปดู มอไซค์แบบเอียงมาก โอ้โห ประมาณนี้เลยครับสำหรับ mod Honda Jazz คันนี้ โอ้โห ติดไฟแดงอย่างนาน กลับ กลับรถก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย